สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DreamCraft Channel นะครับผม
Dreamcraft Review.
วันนี้เราก็มาอยู่กับโมเดลตัวใหม่นะครับผมนั่นก็คือเม้งนั่นเองนี่แล้วมาพร้อมกับ BMW Z4 นะครับผม M40i ตัวนี้จะเป็นตัวคูเป้เปิดประทุนนะครับผมหน้ากล่องสวยงามนะครับสำหรับเม้งเนาะสวยจริงๆสเกล1:24นะครับผมภายในจะมีอะไรบ้างเราดูกันเลยครับ เปิดกล่องกันเลยนะครับนี่ หน้ากล่องนี้เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ของ BM มาแบบของแท้เลยนะอันนี้ คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็น ใบงานประกวดนะครับผมนี่ สำหรับเม้งนะครับผมเหมือนชนะอะไรสักอย่างไม่แน่ใจโอเคแผงแรกมาก่อนเลยนะครับผมมีล้อแม็ก1ชุดนะครับผมงานดีมากพลาสติกออกสีเทาขุ่นๆนะเทาขุ่นๆนะครับต้องไปทำสี มีเรื่องของเบรกพวงมาลัยนะครับผมดิสเบรกนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คช่วงล่างนะโอ้ละเอียดอยู่แล้วเนี่ยมีโช้คด้วยมีกระจกข้างละเอียดมากนะครับผม นี่เป็นแผงแรกแผงต่อไปนะครับผมจะเป็นเรื่องของภายในรถนะครับผมก็จะมีเรื่องของบานประตูนะฮะกันชนหุ้มภายนอกด้วยกันชนกรองอากาศต่างๆนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยส่วนโค้ง น่าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของรถเนาะมีอะไรส่วนของไฟท้ายหรือเปล่ามีส่วนของเครื่องยนต์ด้วยนะครับผมแสดงว่า ช่วงล่างต้องดีแน่ๆนะฮะมีส่วนของท่อรถด้วยนะครับผมตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวให้ซูมดูที่หลังนะครับ พลาสติกใสนะครับผมนี่มาเรียบร้อยนะครับกระจกหน้ากระจกหลังนะครับ สวยงามกระจกไฟนะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคือ body นี่โอ้ body เขาปิดล่างปิดบนด้วยแฮะนี่ มี body ในส่วนชิ้นข้างล่างและส่วนชิ้นข้างบนนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นช่วงล่างเนาะค่อนข้างละเอียดนะครับผมละเอียดละเอียดสุดๆนะฮะ แต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วก็ภายในนี้จะมีเรื่องของเบาะ นะครับเบาะ2ชุดเบาะ2ตัวนะฮะแล้วก็ ล้อยางนะครับแล้วก็บวกแกนน่าจะแกนล้อมั้งต่อไปแผงสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเรื่องของ โครงกระจกรถนะครับผมแล้วก็โครงรถนะนี่ตัวถัง ต่างๆนะผมนี่ เปิดประทุนเห็นไหมมันเปิดได้ปิดได้เนาะ แล้วก็มีคอนโซลหน้านะครับผม คอนโซลหลังนะครับที่นั่งต่างๆโอ้อันนี้ชิ้นส่วนน้อยนะจะเป็นส่วนของ ภายในเนาะแล้วก็ต่อไปโอ้ decal โอ้ทุกคนผมบอกว่า decal สวยงามมากนะครับมันจะออกเหลือบๆเงาๆสวยมากนะครับ มีอะไรด้วยเนี่ยมี PE ชิ้นเล็กๆมาด้วยนะครับ มีกันพ่นนะมีบังพ่นมีส่วนของสติกเกอร์กระจกนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็นส่วนของตาข่ายนะครับคู่มือนะครับเป็นแบบเล่มโอ้คู่มือรถเลย นะฮะเล่มหนามาก แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสีด้วยนะครับผมนี่นะ เป็นแบบสีนะฮะประกอบง่ายสัญลักษณ์ต่างๆดูง่ายมากชัดเจนสวยคมกริบนะฮะไม่ต้องห่วงว่าจะต่อยากเลยทีเดียว บอกเลยว่าต่อง่ายโอเคคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับในกล่องครับผมและสำหรับเจ้า BMW Z4 ตัวนี้นะครับผมโดยรวมเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสเกล1:24นะครับประกอบง่ายต้องใช้กาวนะครับแล้วก็ทำสีเป็นแบรนด์ของเม้งนะครับผมซึ่งมาใหม่จากทางเรามีลิขสิทธิ์แท้จาก BMW นะครับผมหน้ากล่องสวยมากครับเป็นกระดาษมันๆด้านๆนะแล้วก็เจ้า BM ตัวนี้นะผมยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับผมเพียงแค่คุณนะครับซื้อเจ้าเม้ง BMW ตัวนี้นะครับผมรับไปเลยคูปอง 150 บาทนะครับผมเป็นส่วนลดใช้ใน รอบหน้านะผมในการซื้อโมเดลรอบหน้านั่นเองนะครับผมระยะเวลาโปรโมชั่นนะผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมรีบมากดกันนะเนี่ยตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะถูกมากอ๋อลืมบอกราคา สำหรับเจ้าเม้งนะครับผม BMW ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ 1,790 บาทเท่านั้นครับโอเคครับผมสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและ ถ้าอยากรู้ว่าในครั้งหน้าเนี่ยเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันนี่